ยกแขน อ่ะข้างข้างซ้ายหน่อย ข้างนี้ เอ้ยยกขึ้นอีก ยก ยกอีก ยกอีก เก่งมากเลยข้างขวานี่ ขวาขวา ข้างนี้ข้างขวา เร็ว ขวากำมือเอากำมือ ขวายกขึ้นชูสองนิ้วหน่อย สองนิ้วหน่อย สองนิ้วหน่อย สู้ๆหน่อย ยิ้มหน่อยนะมองกล้องหน่อยค่ะ คนไข้คะ คนไข้มองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะ ยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มเออยิ้มค่ะยิ้ม ยิ้มค่ะกำมือโชว์หน่อยกำมือ กำมืออีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ด้วยค่ะ กำมือค่ะกำมือ อ่ะชูสองนิ้ว ชูสองนิ้วหน่อย อ่ะชูสองนิ้ว สอง เก่งมากค่ะ